ไอเราก็
ล่าสุด Facebook ศาสดาเผยแพร่คลิปวิดีโอของพระเมธีวชิโรดมหรือววชิระเมธีขณะเทศที่
ค่ะ
ดิไอคอนกรุ๊ป ตัดมาท่อนหนึ่งที่เทศว่าเวลาจะจนเนี่ยอธิบายได้เป็นฉากเป็นฉากแต่ทำไมไม่หาเหตุผลให้ตัวเองรวยให้มันได้นี่แหละเราเป็นอย่างนี้ฉะนั้นถ้าอยากรวยอยากมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต้องคิดที่ไหน
จ้ะ
mindset ทัศนคติลูกคนจะรวยต้อง grow mindset ทัศนคติแบบเปิดกว้างเรียนรู้ตลอดเวลาพัฒนาตลอดชีวิตส่วนพวก fixed mindset ทัศนคติแบบตีบตันเขาชวนไปสัมมนาไม่ไปอ่ะคราวที่แล้วก็ไปไม่ได้อะไรมากเลยกลับมาผัวด่าอีกต่างหาก
อืม
นะครับ นี่เขาส่งไลน์มาบอกพระจะมาเทศพระรูปไหนก็เหมือนกันนั่นแหละเข้าใจหรือยังว่าทำไมถึงดักดานอยู่กับที่เนี่ยเป็นไม้กระดานต่อไปให้คนเหยียบคนย่ำต่อไปเพราะคุณ fixed mindset ทัศนคติแบบติดตีบตันส่วนคนที่เขาจะรวยเขาจะถือคติ stay hungry stay foolish เรียนรู้ตลอดเวลาพัฒนาตลอดชีวิตจงหิวกระหายจงละไม้คนโง่
ค่ะ
คนวิพากษ์วิจารณ์กันตึมเลยค่ะแล้วก็กวักมือเรียกว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
มาดูแลหน่อย
เธออยู่ไหน